สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้เอารถมาส่งลูกค้านะฮะเอาไปทำสีนะครับ ผมก็ประมาณ10กว่าวัน ถึงบ่ถึงประมาณ10มื้อเนาะ ประมาณ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผม ลูกค้าซื้อมาได้ประมาณสักร่วม2ปีหรือเปล่าก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ ให้เอาไปเก็บสีใหม่นะครับผม <coughs> ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ ให้ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนเทิร์นคันใหม่ลูกค้าไม่เอานะครับ บอกว่าคันนี้แหละ <coughs> ถึงแล้วนะครับผม ปิดงานขอบคุณมากครับผม นี่ก็รอไปทำสีนะครับ มาส่ง <coughs> แต่งสวยมากนะฮะลูกค้า เก็บตรงนั้นตรงนี้นะฮะก็รถออกมาหล่อเลยนะครับ ซื้อมาจอดนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเจ้าของอยู่ที่กทมนะครับทำงานอย่างเดียว นี่ก็ ส่งเรียบร้อย <coughs> ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ ที่ให้การ ติดตามทางเพจนะครับ รถคันนี้ขายมาได้ ถึง2ปียังครับคันนี้
จ้ะ
ซื้อมาได้ถึง2ปียัง
2 ปีแล้ววะ
2ปี3ปีแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มันกระดุนแล้วเนาะ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศนะครับ ที่ให้การ กดไลค์กดแชร์ติดตามทางเพจนะฮะจักรินรถปลดป้ายนะครับซื้อกับรถทางเรานะฮะได้รับรถ ทุกคันแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เจ้าของไม่อยู่เจ้าของอยู่กทมนะครับ ผมเอามาส่งนะฮะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่งรถมอบเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะเดินทางกลับนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไปเท่านี้นะครับ ดูคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคันนี้เป็นงานเก็บสีนะฮะ นะครับ เจ้าของให้เอาไปเก็บสีให้ใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ